สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ต้อนรับเข้าสู่แซ่บ Today นะครับผม
ครับผม
ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยน่าสนใจมากๆนะเป็นถึงกรรมการผู้จัดการของบริษัทน้องใหม่นะครับมาแรงมากๆเปิดบริษัทมาเพียงแค่ สิบสี่ เดือน แต่ว่าตอนนี้การเติบโตเนี่ยขยายสาขาไปแล้วกว่า สี่ ประเทศนะฮะแล้ววันนี้มาพร้อมกับสโลแกนที่ชวนสงสัยลงทุนน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ่าเรากำลังพูดถึงนะฮะบริษัทที่ชื่อว่า
อ่า
Lionmall จำกัดนะครับ
ครับผม
วันนี้ได้รับเกียรติฮะจากคุณพีรวัฒน์งามพาณิชย์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Lionmall จำกัดนะครับมาตอกย้ำความสำเร็จให้กับคุณผู้ชมได้ชมได้รับฟังกันแล้วก็รู้จักบริษัทนี้ไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณเต๋อครับสวัสดีคุณก๊อฟครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับตั้งคือประธานบริษัท
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อดรมนัสไลออนนะแต่ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของเราทีเดียวท่านมีอุตสาหกรรมธุรกิจของเรา
ครับ
สิบห้า ปีครับ
ครับ
ครับ
เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าวัตถุดิบขายสินค้ารับทำ โอ เอ็ม มีแลบวิเคราะห์เป็นของตัวเองนะคุณเต๋อ
ครับ
ครับ
คุณก๊อฟเรามีโลจิสติกเป็นของตัวเองเรามี
อ๋อ
อืม
โรงงานเป็นโรงงานกล่องกระดาษโรงงานฉีดเม็ดพลาสติก
ครับ
ครับ
และที่สำคัญคือเราทำเรื่อง Product in-house เรื่องของกราฟิกอะไรของเราเองทั้งหมด
ครับ อืม
ตลอด สิบห้า ปีเขามีความเชี่ยวชาญชำนาญด้านนี้พอเราเปิด
ครับ
Lion Mall ครับมันคือการเติบโตที่เรามี
ครับ
support รุ่นพี่เราเรียกว่า Lion เนี่ยไปถึง ห้า บริษัท
ครับ
มา support Lion Mall เลยจึงเดินก้าวอย่างค่อนข้างมั่นคงเพราะมีความ
ครับ อืม
อืม
support ที่ค่อนข้างแข็งแรง
ครับ จากประสบการณ์นะ
ใช่ใช่
ครับ
ครับผม
พอเราเปิดไปนั้น สิบ เดือนแรก เราจะเติบโตไปถึง สี่ ประเทศเดี๋ยวเราคงมีการขยายความในเรื่องนี้ครับ
ครับครับ
ครับผมอื้อฮือ
อืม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 
ครับผม
แล้วจริงๆแล้วคือภาพรวมของบริษัทเนี่ยคือเราเราตั้งขึ้นมาเพื่อที่หลักๆแล้วคือเราเราต้องการให้ คนทุกคนมีอาชีพในการลงทุนได้น้อยถูกต้องไหม
ใช่ ถูกต้อง
เอออืม
คือหลังจากนั้นนะครับสิบเดือนเราเปิดได้ถึงสี่ประเทศครับ
อืม
ครับ
ประเทศไทย
ครับ
สปป.ลาว
ครับ
ครับ
มาเลเซีย
ครับ
อืม
และที่สำคัญที่สุดล่าสุดกับเดือนหน้าเราจะเปิดที่กัมพูชา
อ๋อ
เปิดนี่เราไม่ได้ไปเปิดเป็นสาขาเล็กนะเป็น stand alone เป็นอาคารใหญ่ๆ
ครับ
อ๋อ
ในแต่ละประเทศเลย
ครับ
ใหญ่เป็นใหญ่ตึกสี่ชั้นห้าชั้นเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้คือมันเป็น
ครับผม
ครับผม
Head Office อย่างงี้เลยนะครับ
ใช่
เออเออ
แต่ขอย้ำนะครับนั่นคือสิบเดือนเราสามารถเปิดได้สี่สาขาจริงและที่
ครับ
โอ้โฮ
สำคัญทั้งสี่สาขาเราถูกต้องตามกฎหมายทั้งระบบไม่
ครับผม
การ
ได้
การตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ การตอบรับดีมากการเติบโตเนี่ยมันค่อนข้างก้าวกระโดด
ครับ
เพราะเรามีรูปแบบธุรกิจที่เป็นทั้งออนไลน์ออฟไลน์คู่กันไปในยุค
ครับ
ครับผม
ศตวรรษนี้
อ่าคุณผู้ชมชมอยู่เริ่มสงสัยแล้วนะว่าเฮ้ยเฮ้ยธุรกิจดีนะน่าสนใจนะอ้าวงั้นเล่าให้เราฟังหน่อย
อันนี้ผม อาครับ เออ ครับผม
ลงทุนน้อยร้อยเก้าสิบเก้ามันคืออะไรอะอยากทำบ้างแล้วเนี่ย
อา ครับ
คราวนี้พอพูดถึงเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าขอโทษนะครับพูดกันแบบอย่าดราม่านะ
ฮะ ครับ
เฮ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามันจะรวยได้ยังไงเรา
เออ
เออ
ต้องเข้าใจอย่างนี้ครับวิกฤตการณ์ที่ผ่านมาคุณก้อคุณเต๋อเราเจอมาหนัก
ครับ ครับ
เรื่องของวิกฤตการณ์ไวรัส
ครับ
ก็หนักเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ครับ
ล้มเรียกว่าล้มละลายก็เยอะเพราะงั้นในตอนเริ่มต้นเราคิดว่าเราต้องดีไซน์อะไรก็ได้ที่เขาลงทุนน้อยๆเข้ามาง่ายๆแล้วต่อยอดจากการเรียนรู้และพัฒนา
ครับผม ครับ เออ
อืม
แน่นอนคุณภาพสินค้าของเราดีอยู่แล้ว
อืม ครับครับ
เราจึงตัดสินใจในรูปแบบคือ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทในการซื้อสินค้าเพียงชิ้นเดียวคุณเต๋อ
ครับ
อ้าว
ซึ่งชิ้นเดียวเข้ามาเป็นนักธุรกิจผมพูดว่านักธุรกิจไม่ใช่สมาชิก
ครับ
ครับครับ
นะครับ
อา
สามารถทำธุรกิจเริ่มต้นกับเราได้เลย
ครับผม
อืม
นะครับ
คุณอยากลงทุนหรือว่าอยากเป็นนักธุรกิจสามารถเริ่มต้นได้ด้วยราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
เป็นคนเนี่ยสามารถลงทุนครั้งเดียวสามารถเป็น international sponsor ได้เลยเรียก One World One Code ครับ
ครับ อ๋
โอ
ทำได้ทั่ว้โลกและทุกสาขาที่เรามี
อ
โอ้โห
อืม
ในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเริ่มต้น
โอ
โอ้โฮ
้